วันนี้เรามาอยู่กันใน แมพผีที่น่าจะธรรมดา แมปหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่า Skinwalker Ranch เหมือนจะเป็นแมปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมหนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาสำหรับวันนี้นะฮะ ก็คือ <laughs> โอ้ เข้าแมปมาครั้งแรกรู้ถึงคุณภาพแล้วมี game pass Armory Job General Store โอ้เด็ดเร็วชัดๆ
เอ้เหรอฉันงงว่าทำไมในเซิร์ฟนี้มันมีทำไมมันเขียนว่าสี่คน limit คือสี่ทำไมมันมีหกอ่ะ
เพิ่งตั้งเมื่อกี้ แล้วก็มิวสองคนที่ไม่ได้ไม่ได้มาแล้ว จะได้ไม่เข้าคลิปขนาดนั้นอ่ะนะ เสียใจด้วยปาปิซอดแก๊งซีฟู้ดเราไปแล้ว โอ้โห แล้วเสียงเกมใครสะท้อนเข้ามา <laughs> ใครใช้ลำโพง
ในเกมฉันเดี๋ยวฉันรอเสียง
เฮ้ยทำไมยังอยู่ที่เตียงเนี่ย อยากควรไปทำทำงานที่ฟาร์มได้แล้ว โอ้ my god ยุค หนึ่งพันแปดร้อย สำหรับคนมีผิวสี simulator มาแล้ว
ว้าว
เอาไงอะมี
ทำไม เออมัน
water can ทำไมทำไมมีแต่ water can ทำไมไม่มี water can โอเคขอบคุณมาก นี่
เล่นยังไงอ่ะ
มี มีถุงด้วย แล้วก็ fork เอาไว้ตบหัวชาวบ้านได้เอาล่ะ เออให้ไปทำนา เอาทำนาแล้วทุกคน
อ๋อ
ทำไงนะ ไม่ไม่รู้อะเอาเป็นว่า Stardew Valley จบแล้ว
รดน้ำไงก่อ น
รดน้ำแล้วก็แล้วแล้วแค่นั้นใช่ไหม
เติมน้ำ
อ่ะรดน้ำแล้วไง
เติมน้ำเติมน้ำ
อ่ะเติม
โอเคแล้วเราก็รดน้ำใหม่รดน้ำไงอ่ะ
อ่ะ ลดไปแล้วลดไปแล้ว โอ้ แล้วก็กด shift เพื่อวิ่ง แล้วก็เอาผลิตผลไปขาย เอ๊ะ เมื่อกี้มันโมเดล Grow a Garden เนี่ย โอ้โห ยู ไอ นี่มันคุ้นเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ฉัน ฉันเคยเล่นเกมบ้านนี้มาก่อน
ใช่
Map Fisch ผสม
เป็นเกมบ้าดี
map Grow a Garden ผสม
มากเลย
map เรดเรียวมันผสมรวมหมดเลย
โอ้โหแล้วทำไมทำไมวิ่งกดทีนึงมันแบบ มันไปทั้งทั้งหลอดเลยเนี่ย
ใช่มันหยุดไม่ได้
ไม่
มัน
อะ
I can't stop ไป
ไอ้
รดน้ำไงอะทำไมฉันกดรดน้ำไม่ได้อ่ะกดประกอบปกติหรือเปล่ากดรดน้ำอ่ะ
ก็มันลดไปแล้ว นี่มันโตแล้วเนี่ย เหยียบไป เหยียบไปขาย นาว นี่ใกล้จะตายแล้วอีก
อะไร
อีกสามอันตายเลย ต้องมีสักใครสักคนตาย
มีแกะเดี๋ยวนะเอ๊ะทำไมแกะมันหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะก้าว
ไหนแกะ
เอ๊ะ
แกะไหน ยังเห็นยืนค้างอยู่เลย
ไปดูใน shop ตรงเออ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยมาคุยกับคนนี้แล้วบอกว่ามันจะบา something อ่ะทำไมแกะมันคุ้นๆจังเลยนะ
นะ buy something อืม
แกะเนี่ย
โอ้ นี่มันแกะจาก
เพลงจริงมันเป็นอัน
My Sweeper
Minecraft
ฟาร์มนี้การันตีความปลอดภัยมากนะ คือตอนนี้ลุงเป็นวิญญาณไปแล้ว คือคือลุงคือลุง
ก็ลุงเป็นวิญญาณอะ
invisible อยู่เนี่ย เป็น เป็นวิญญาณลุงมาสอน ลุงลุงไปแล้ว
ขนาด ผีก็
ลุงโปร่งใส
ทำไมลุงหน้าตาคุ้นๆจังเลยอ่ะมันเหมือนแบบมันมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะ
ไอ ไอเจ้าหมาโง่แค่ทำให้ฉันดูแย่ ต้องการเศษเหล็กสี่ plank สอง fuel หนึ่งเพื่อออกไปจากที่นี่ เอามืดแล้ว
กลางคืนแล้วผมกลับบ้านไม่ทัน
เดี๋ยวนะ
มันอยู่ใกล้แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมเราต้องออกด้วยมันจะมีอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ
ไม่รู้สิ
รีบเข้าบ้านเร็วรีบเข้าบ้านเร็วรีบเข้าบ้าน
มาปีนหลังคาดีกว่า
มันมีอะไร
ปีนปีนหลังคากัน
มันมี
นี่ล่าท้าผี มายืนประจันหน้าด้วยกัน
คุณก้าวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
มีประตูหันหน้าเพื่อน
ก็อยู่นี่ไง
ก็จะมีอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ เขาบอกมีตอนกลางคืนตอนกลางคืนมีอะไรแปลกๆจากนั้นฉัน
โอ้เจ้าเพื่อนสิ่งนี้
เห็นกวาง
ขอเวลาเออ observation ดูจากในบ้านแล้วกันมันจะมีอะไรหรือเปล่า
มีกวางอยู่ตรงสองนาฬิกา
ผมล็อกแล้ว ไม่รู้ผมล็อกประตูแล้วผมล็อกประตูแล้วผมล็อกประตูแล้วผมอยู่ในบ้านอ่ะ
เอาแล้วแล้วจะล็อกตรงนี้ทำไมเดี๋ยวก็เข้าไม่ได้เลย
ผมอยู่ในบ้านผมล็อกประตูแล้วไม่ต้องเข้ามาด้วยอ้าว
ยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โอ้เจอละเจอละมาแล้วมาละทิศสามนาฬิกาสามนาฬิกามาแล้วมันปีนหลังคาได้ไหม
ผมล็อกแล้วนะ
ไม่น่าได้บ้านกว้างบ้านไหนปีนหลังคาได้
โอ้มันติดไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันติดเหรอ
เฮ้ย
โอเคเราลงไปทำฟาร์มกันต่อดีกว่า
เนี่ย โคตรพีคเลย ว้าวไปทำงานแล้วทุกคน
ใครกลัวใครมากลัวมากลัวผีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาติดหลังคาแล้วก็ทำฟาร์มต่อ
นี่ เกมโคตรโหดเลยอะ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห พามาเล่นอะไรเนี่ย
ติดแล้วก็วางงูแล้วครับ
และแล้วมันไม่ไม่ respawn ด้วยนะมันมันค้างทั้งคืนเลยเนี่ย
เนี่ยครับเราจะมา
แล้ว
เอา
ล่าท้า
คนละ
อีกมีอีกตัวมีอีกตัวตรงโน้นตรงโน้นฟาร์มข้างหลัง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 ลงมาข้างหลัง literally behind you เอาเอาเอา shovel ฟาดมัน โอ้วิ่งล็อกประตูล็อกประตูล็อก ล็อกประตู ล็อกประตูเร็ว
โอ้ใครบ้านไหนกลัวผีเหลี่ยมๆทำไม
อ่ะ
โอ้มันไปแล้วมันไป
เราไม่ทำฟาร์มไปหนีไปเลย
ครับนะแม่โทรมาเดี๋ยวกลับมาเติมไม่นาน
มันไปตรงนู้นมันไปมันไปตรงนี้โอ้ โอ้เราสามารถข้ามมาได้อะละไปตีดันฟันแทงนี่มาแล้วมาแล้วนี่ฟาดมันให้หมดฟาดมันเข้าไปฟาด
รักสงบครับเราไม่ชอบการตีเราทำแรงครับ
ฟาดตายซะตายเนี่ยเรียบร้อยนี่เกมเกมโคตรมันโอ้
ลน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 
ตีให้หมดตีให้ตายโอ้โหมีมีสามตัวมันมีสามตัวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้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  retreat tactical retreat ตัวเดิน
ในระหว่างที่เอ่อ ทางเขามีศึกสงครามกันเกิดขึ้นบนฟาร์มเนี่ย
โอ้ หยุดทำฟาร์มแล้วมาช่วยกันหน่อย เออ
มันเขียนว่าปุ๋ยด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
บอกได้ว่าไปเติมเติมพลังงานไฟ อ่ะจบแล้ว
เย้เราได้เอ่อ
คืนแรก
อันแรกเราครับ radish
โอ้โห
radish อยู่ไหน
โซฟี แล้วทำไมมันมีกิ่งไม้อยู่ตรงนี้
อันนี้ปะ radish หรือเปล่า
สนใจกิ่งไม้ไหม
ปัญหาไม่คืออันนี้คือ radish
ทำอะไรข้างใน กิ่งไม้ทะลุเข้าไปแล้ว
เอออยาก
เปิดประตูเช้าแล้ว
ผู้ที่เป็นเกษตรกร
เอา แล้วแล้วล็อกประตูหน้าแต่ไม่ได้ล็อกประตูหลัง ตรงนี้มีไก่ด้วยฆ่าไก่ได้ไหม
มาหมด
รีบหาเงิน น่าเสียดายข้ามไม่ได้ แล้วเราจะปลูกแต่แครอทกันเลยไง มันมีมันมี seed อื่นหรือเปล่า Want to buy something อ๋ออ๋อนี่ไง อ๋อ แต่มันต้องมี key ด้วย key อย่างแพง ปลูกปลูก radish ดีกว่า ปลูก radish
ฮัลโหลกลับ มาแล้วได้ยินไหมได้ยินไหม
Don't steal my radish
อ๋อเราสามารถเอาศพกวางมาใส่ตรงนี้ได้มันเป็นปุ๋ย
กูรวยเลย
อ่าฮะ
ร้อยสี่สิบเก้า
นี่เก็บเก็บทุกอย่างแล้วก็
ฮัลโหล
ใครอะใครอะใครอะ
ปลูกโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวก๊อปปี้ด้วย โอ้ โอ้ jeez มันมันก๊อปมาแล้ว โอ้
เฮ้ย
ขอให้
ช่วย
เออไม่สนใจอ่ะ
โชคดี
ด้วย
ว่าแต่มันปลูกไงอ่ะ มันปลูกไม่ลง radish ปลูกยังไงนะ
มาปลูกตรงนี้สิจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกแครอทก่อนปลูกแครอทก่อนปลูกแครอทอยู่
ตรงนี้ตามมาตามสวน ตอนหลัง สวนใครสวนมันนะ
แล้วแล้วฝั่งนู้นตีกับตัวเองฝั่งนี้ปลูก
แม่จ๋าช่วยดูด้วย
ช่วยขอให้โชคดี อ๋อ radish อยู่เนี่ย
คุณกันไปเลยเดี๋ยวผมเอ่อเต็บฟอร์เซเคนให้
ฮะ
สเต็ปฟอร์เซเคน
ไม่โดนสี่
นี่คือการสื่อสารที่รู้เรื่องที่สุดใน Discord นี้
โอ้ยโอ้ย
และและไอ้ที่ยังตีกันไม่จบอีกเหรอ
ไปด้วยไปด้วย
เสียงอะไร
เสียงเต็มร้อยศัตรูเต็มศูนย์
เอาตัวเองเข้าไปในบ้านดีกว่า
เอาแล้วจะเอามันเข้าไปทำไม
ไม่บอก
เออโอ้เอาไปนอนเตียงด้วยชัดเลย
เออพี่ชายครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวน
ทำไมได้
ชื่อสวนว่าอะไร
โอ้ ชื่อโซนอูอีอาร์นี่มันไปแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่พี่ชายพี่ชายครับยินดีต้อน
เอาเอาแค่รั้วก็จะติดแล้ว โอ้มันติดรั้วเรียบร้อยปิดผนึกไปแล้ว โอ้ไม่ไม่ปิดได้ปิด ได้อยู่ได้อยู่
เออ พี่ครับพี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนอุอีอานะครับเออทางเรานะครับมีทั้งไข่นะครับมีทั้งเออ
แล้ว แล้วมีแค่ตัวเดียวอะคืนเนี้ย
อ่าเขาเรียกอะไรนะฟักทองแล้วก็มีทั้งแครอทด้วยนะครับ
โอ้ my god
พี่ครับพี่พี่คือพี่จะไม่สนใจอย่างอื่นเลยเหรอครับพี่
โอ้ โอ้พี่พี่จะซื้ออะไรดีครับพี่ ไป
เดี๋ยวนะมันมีคนเดินตามผม
ว่าไงพี่ พี่พี่
โนสตอกเกอร์ไป
โอ้โห มีมี มีถึงสองคนอะโอ้โห ส่วนนี้ดังจริงๆลูกค้าเยอะมากๆนะจังหวะนี้
นี่เราไม่ นี่ไม่น่าเชื่อเลยเหรอครับเนี่ยเรามีทั้งเรามีทั้งลูกค้าที่เป็นทั้ง
นี่เขาแบบ เขาเขาโอ้โห
ครับแล้วก็
โอ้โหสามตัวสี่ตัว เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เออเอิมเอิมเออเอิมเรามีปัญหาเล็กน้อยครับท่าน โอเค โอเค
โอเคนะครับเอ่อคุณลูกค้ามาอีกไหมครับคุณลูกค้า
เดี๋ยวเวลาทำ damage ทำ damage
เก็บมาในเอือบ
ดูจัง
ทำ damage โอ้ย ข้างล่างนี่คือแบบโคตรเยอะเลยอะ มีมีใคร วี เอ็ม สิบหกไหม
ติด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 
เอาเอาละลากเข้าบ้าน ลากขึ้นไปชั้นสองไหมบันเทิงเลย
อย่านะผมอยู่เออเพื่อนผมอยู่
ไปไปไปลากขึ้นไปเลย
Oh no
เข้าไป มันแน่
no no เฮียนะเฮ้ยโยผมมีศพสองคนแล้ว
ไม่มีใครทำผมทำเองผมไปแล้ว Ballistic Missile incoming มันมาแล้ว เอาไม่คิดจะตามเลย
แล้วผมฆ่าไม่ได้
เอาสวย นี่ ย่างผัดเผ็ด ทำไมแล้วไปเราไม่เอากวางไปขายน่าจะรวยกว่านี้เยอะเลยเอามันมีกวางตอนเช้าด้วยมีแบบ exoskeleton โอ้โหแล้วแบบมันน่ากลัวมากๆเลยอ่ะหนีเร็วโอ้
ยอดเลยครับ
มันมาแล้วระวังระวังคนซื้อคนซื้อคนคนซื้อท่านผู้มีเกียรติ
วางใส่ชุดต่อ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่ เข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้สวยงามมากปิดประตูปิดประตูท่าอะไรกันเนี่ย ช่วยกันหน่อยอย่าเพิ่งปลูกสวน
วิ่งตรงไปเดี๋ยวผมทำสวนกันนิดนึงขอเวลาไปกลัวการได้
โอ้ย โอ้ยจะตายอยู่แล้วเขาจะไม่รอดแล้วเขาวิ่งไม่หยุดเลย เออไปเปิดประตูดีกว่า
เอ่ออันนี้ใช่ผล medium อีกถ้า medium มันจะขนาดนี้แล้วระดับ hard จะขนาดไหน
โอ้ยโอ้ยจะตาย
ประตูเปิดแล้วมาแล้ว เข้ามาหรือเปล่า เอาไม่เข้ามา นี่ประตูหลัง ประตูประตูหลังประตูหน้า
ช่วยกันก่อน
จะวิ่งกันอีกนานแค่ไหนเนี่ยฮึบล็อกเรียบร้อยปลอดภัยแล้ว โอเคตีเข้าไป ดี พี เอส โอ้โอ้ my god peak peak จริงๆมีรถช่องด้วย แล้วบ้านไหนมันเอาทีวีตั้งที่พื้น
บ้านนี้แหละทีวีตั้งที่พื้นนะเอาไปไหนแล้ววะ
<laughs> มันมันตายหมดแล้ว โอ้ปืน แล้ววันนี้เมื่อไหร่จะหยุดเป่าปีเนี่ยน่ารำคาญ
เขากำลังนี่เปล่า เตรียมซ้อมสำหรับวันพรุ่งนี้เปล่านาฏศิลป์อะไรเงี้ยว่าเราทดสอบอ่ะ
โอ้ จะมาฝึกได้จะเสร็จแล้วเนี่ย
คืนนี้ฝนตกด้วย
เอาเป็นว่าตอน
ฝนตกจะมีอะไรอ่ะมีมีไอโชสปีดมันหรือเปล่า
นะครับ
ท่านครับผมจะทำสวนครับท่านท่านจะมาทำอะไรตรงนี้ครับท่าน
ขอให้โชคดีไปแล้ว
โอ้
ตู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 
มาผมมาหาผม
คนมีปืนไม่ยิง
วัววัวมีนมไหม
คนไม่มีปืนก็ไปสู้อย่างเดียว ทำไมเกมมันพลิก นั่นอะไรอ่ะโอ้โหกาแบบเบิ่มเบิ่มโอ้โห
ท่านครับท่าน
โอ้ my god โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้ามันใหญ่มากตรงนี้ล็อกอยู่อ่ะล็อกโดนโดนโอ้ตายไปแล้วแล้วก็ล็อกเสียเออโอ้โหมันเข้ามาในบ้านด้วยโอ้โอ้จีส
เอ้ามันเข้ามา ได้
ผมผมต้องการ med kit มีใครมี med kit ไหมโอเค
ไม่มี
ไปหมดแล้ว
ไม่คิดซื้อได้ไหมฉันมีเงินอยู่
ไม่ได้ ไม่ได้ห้ามไปอีกตรงนู้น
<laughs> กระจุยกระจาย แล้วลากพื้นมาได้ด้วย
โอ้ยผมซุ่มไงอ่ะ
ไม่รู้อะ มันมันติดอยู่ตรงประตูพอดีอะ
ไม่ได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่
ชุบไม่ได้ไม่มี
นี่
Robux
พุท พุ พุ
ผมยิงกล่องยาให้แล้ว
เดี๋ยว pick up pick up โคโบต้าอ๋อกดค้างกดค้าง เอา มันเป็นการใช้ใส่ตัวเอง
อ้าว
อ้าไม่มัน
<laughs> แล้วแล้วจะชุบยังไงเนี่ย
ว้าว
ก็มันกดคลิกซ้ายที่ตัวเขาแล้วมันขึ้นขีดพอดี
เขียนว่า ตายอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วไงต่อ ใครก็ได้ I need med kit
<laughs> ไม่มีอ่ะ
ผมกำลังซื้อให้มันนึง
เอาจุด
มันมีขาย
ซื้อแล้วใช้
มันไม่มีในเนี้
ไหมเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ยต้องซื้อตรงไหนมันไม่ขายด้วยซ้ำอ่ะ
ต้องต้องข้ามสะพานมาผมบอกอยู่ว่าสมมติว่า
เพราะเดี๋ยวนั้นมันมีตรงสะพานด้วยเหรอเนี่ย
เพิ่งรู้
ได้มันจะมีปืนให้ซื้อด้วย
ว่าแต่หอคอยได้ขึ้นไปแล้วมันจะปลอดภัยไหมเนี่ย อยากได้ปืน I need more bullet โอ้โห bullet โคตรแพง นี่ ซื้อ เบสบอล login แล้ว โอ้โห ระบบจัด inventory โคตรแย่เลย แล้วชุบกันได้หรือยัง
ผมชุบเขาไม่ได้
<laughs> กด E หรือเปล่า
ลองลากศพผมออกมาก่อนได้ไหมเพราะว่าตรงนั้นมันปิดประตูอะ
โอ้ เกมดีเลย
ไม่นะ
และด้วยสาเหตุบางอย่างเราลากเพื่อนไม่ได้
ไม่ลากไม่ได้
ไม่รู้ ขาติดประต
ข่าวข่าวข่าวคนูติดกองประตู
โอ้ย
เอาปืนยิงขาแล้วตัดขา ไหนลองลองเมดคิดหน่อย เอาเมดคิดอีกรอบ เอิม เอิม มันเหมือนจะใช้ใส่ตัวเองอย่างเดียวเลย มันจะใช้ใส่คนอื่นยังไงเนี่ย
ลองลอง
คือมันก็ไฮไลท์เขาอยู่นะ แต่ไม่ชัวร์ว่ามันจะใช้ใส่ใครอ่ะ กดแล้วกดคลิกซ้ายค้างเดี๋ยวเล็งเล็งที่เราใช้คลิกซ้ายค้าง
เกมบั๊ก
มันได้ไหมเนี่ย
ลองดูลองดู
เคยลองรอบนึงแล้วมันไม่ได้ดิ
อันเกมน่าจะบั๊กเอาละไอ
โอ้จบแล้วไอ้
เอามันเล็ก ขึ้น
ไอ้หยุดเปิดประตูไอ้ปิดประตู
โอ้ยดีนะมันมันจะคืนแดงเดือด
โอ้มีกวางเวอร์ชั่นใหม่มาด้วย โอ้ไม้เบสบอลโคตรแรงเลยอะ
โยโยโยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ยโยโย
ตัวอะไรอะ ตัวอย่างอะโอ้นั่นมันนั่นมัน
พี่ชายมีกล้าม
mega big เบิ่ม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 มากพี่เบิ่มสุดๆไปเลยมันใหญ่มากๆมันตายแล้ว
เกมนี้จุดประสงค์หลักเราคืออะไรนะ
ขับเรือ ศพกวางนี่มันทำอะไรได้เนี่ยเนี่ยมันเบิ่มมากๆเลยอะเนี่ยมันเบิ่มเบิ่มเบิ่มโอ้อะไรข้างหลังมาโอ้โอ้
ล้างล้าง
jeez โอ้โอ้ my god นี่ตีเข้าไปตีเข้าไปตีทำ damage ดี พี เอส เรียบร้อย แล้วทำไมศพมาอยู่เนี่ย
ไม่ผมไม่ยอมแพ้
ทำไมศพลอยคออยู่ มันมันกดศพอะไรไม่ได้เลยอะศพศพมันจบแล้ว อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอปุ่มแล้วเจอปุ่มแล้วเจอ angle โอ้ my god โอ
โอ้พระเจ้าช่วยของพึ่งขึ้นมาแล้วโอ้
้
ผมกลับมาแล้วว้า
log in แล้วทำไมเสียงมันเอ็กโครัวๆเลยเนี่ย
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณไปเก็บของคุณก่อนไอ้พวกเมล็ดอะไรอ่ะ
โอ้โหฉันสามารถใช้มือมือเปล่าในการบีบนมวัวได้ ทำไมเราไม่ทำเล้าไก่ดีๆทำไมไก่มันมันเลี่ยนลาดไปหมดเลยเนี่ย
แป๊บนะผมหาของของตัวเองอยู่ อันนี้ watering can
ก็มันก็มันอยู่ทุกที่ที่มันอยู่ที่พื้นนั่นแหละ
เกมด
เอาไอ้ตั
ี
นี่วัวฉันไปไหนแล้วอ่ะ
วนี้ไปใส่ปุ๋ยไหนดิ ปุ๋ยเบิ่มๆเลยเนี่ย ใส่ปุ๋ยนี้แล้วกัน โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้ใส่ปุ๋ยได้แค่นี้
ผมจะบอกว่าเกมนี้นั้นคุณนั้นเออเอาค่ะเอาเก็บไข่เก็บอะไรเงี้ยไปขายอ่ะได้เงินมากกว่ามานั่งปลูกผักอีก
เจ๋งครับพี่
นั่นนั่นคือสาเหตุว่าทำไมผมถึงแทบจะไม่มาปลูกปลูกผักเลย
แล้วนั่นทำอะไรเนี่ยไม่นะลงคลิปพอดีเลย
ไม่มีอะไร
เฮ้ย ทำไมคืนนี้มันเงียบจังเลย
ก็ดีแล้วนี่อย่าอย่ามีตัวอะไรผมมาเลย
ไม่มีจริงๆฮะ
ไม่ฉันคิดว่าน่าจะมีนะแต่มันน่าจะติดบั๊กอยู่เดี๋ยวฉันลองไปล่อมันออกมา
จริงเออ โอ้โหขายทิ้งได้เจ็ดร้อยห้าสิบเลยอะรวยจริงๆการเลี้ยงสัตว์ ในในเกมหลักมันถ้าเกิดเราเดินใกล้กวางกวางมันจะมาฆ่าเราอะมีใครสนใจไปเดินใกล้กวางไหม
เอ้าตรงนี้ก็มีปืนลูกซองฟรีนี่มีคาปืนลูกซองไหม
มันอยู่ข้างสะพานเนี่ย เอาเอาปืนลูกซองเอาเอา ลูกซองที่ไม่มีกระสุนหรือเปล่า ศูนย์ทับศูนย์สวยงาม แล้วทำไมของมันกระจุยกระจายกันอย่างเงี้ย
มาเดี๋ยวผมทำเองไหมผมจะซ่อมเรือ
มันคืออะไรอ่ะมันไม่คืออะไรลองค้ามหน่อย
มันมีโต๊ะคราฟอยู่ตรงนี้แล้วต้องเก็บกิ่งไม้มา
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยววางนี้ไว้ตรงจุดยุทธศาสตร์เนี่ยยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว และนั่นมันเสียงอะไรนั่นมันเสียงมีมใช่ไหมมีมคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้เปิดมา ยี่สิบ ปี <laughs> นี่จุดยุทธศาสตร์สองจุดจุดเติมน้ำกับจุดจุดขายของปลอดภัย <laughs> และและและศพ โอ้ แบบนี้ต้องจับทำโป๋ยไปแล้วอนิเมะ girl ของฉัน
เอ้ยโย
นี่วิธีการป้องกันที่ดีสุดคือการยืนบนหนามตัวเอง <laughs> มันจะไหวไหมเนี่ย แล้วทำไม shotgun มันโหลดแค่แค่ทีละลูกเนี่ยอ๋อมันปั๊มปั๊มทีละลูก โอ้มูบัตบลัดโมน
โอ้ โอ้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 ผมว่าผมขึ้นไปอยู่
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
หยิบปืนไว้แค่แค่หยิบปืนข้างกายไว้
อ่าโอเค
เออมันมีตัวอะไรไม่อยู่อยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้แอบไปไม่ได้แล้ว
เออแล้วเราปัด
โอ้โหมีอีกามาด้วยโอ้โหกากาบินได้โอ้คนไทย
โอ้ ไม่ต้องยิงก็ได้นะวิ่ง
โอ้โหและ shotgun ปั๊มประมาณชาติหนึ่ง
วิ่งวนไปแต่มันก็ไป
อ่าอยู่ในบ้านนี่มันดีจริงๆเลย
โอ้ Left four Dead โอ้โหทำไมมันอืดจังเลยแต่ละตัว
เอ้ยโย
โอ้โหโอ้โห
ตายหนึ่ง
ปืนปืน shotgun โคตรเบา นี่มันปืนอัดลมหรือเปล่า โอ้โหมันปืนอัดลมไปชัด โอ้นั่นมันดอกอะไรอะ
มันมันหนอบฟางข้าว
เอา
<laughs> ตัวใหญ่แค่นี้ดอกฟางข้าวอันเดียว
ผมค่อนข้างจนเลยตอนนี้ ไม่มีตังค์เลย
โอ้โหไม่มีตังค์ไม่มีตังค์หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
<laughs>
โอ้ยเสียงเสียงเปิดเข้ามาอีกแล้ว Let's go เอาแพลงเติมเสร็จแล้วแล้วฟิลหาจากไหนอะ โอ้เสียงเปิดเข้ามาอีกแล้ว ได้ยินเสียงนี้ทีไรรู้สึก <laughs> insanity แล้วน้ำมันอยู่ไหนอะ
ซ้ายขวา ขับ fishing rod กันไหมเพื่อจะเจอน้ำมัน ถ้าเจอน้ำมันแล้วครับ
ฮะ เอาไปตกปลาไปตกน้ำมันเนอะ
ไม่ไม่เออทุกคนเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเรากดออกได้เลยป่ะเพราะว่าผมได้น้ำมันละ
ฮะเอามาจากไหน
เดินตามแมปแล้วก็เจอ
โอ้โห เกมดีดี
ผมหยิบไม่ได้อะผมทำไมผมหยิบของ
ไปกันดีกว่า
ผมว่าผมบั๊ก
ไปกันดีกว่า
และแล้วเกมนี้จะมีสะพานทำไมในเมื่อเราสามารถข้ามน้ำปกติได้
เรารีบกลับกันดีกว่า แล้วเกมนี้ทำไมมันถึงต้องให้เราเข้าไม่
ไปเล ย
Let's go
ด้วย
เอาเชื่อไหม
Let's go
go
มีคนโดนทิ้งมีคนโดน
สี
ทิ้งมีคนโดน
man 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 man
เออเขียว
ทิ้ง
ไปแล้วรอเลย
มีคนโดนทิ้ง
โอ้
โอเคโอเควับอยู่วับอยู่วับ
Escape ว้าวปิดปิดด้วยเพลงลิขสิทธิ์
สรุปบทความเรียนในวันนี้ก็คืออย่าหาเข้ามาในป่าไม่งั้นคุณจะติดอยู่ในเกาะสักเกาะหนึ่งไม่รู้เป็นเกาะอะไรก็ตามทีเถอะ
อยู่ว่า
แล้วทำไมเราไม่เดินออกไปเราจะขับเรือออกไปทำไมเราก็แค่เดินก็พอเนี่ย แล้วเรามีแปดรวงข้าว ซึ่งแปด แปดรวงข้าวนั้นโอ้เราเจอแฮกเกอร์ด้วยเอ่อ job ในเกมนี้เนี่ยโอ้โห ยู ไอ job โอ้โหสิบห้ายี่สิบ ยี่สิบห้าห้าสิบ ห้าสิบห้า โอ้โหลอยลอยได้แล้วโอ้ my god โซโล่ดีกว่า <laughs> ประมาณนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ไม่เน้นความน่าสนใจของเกมมากแต่ว่าเน้นความวุ่นวายของการเล่นหลายคนแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจบแค่นั้นนะฮะหวังว่าตอนแต่ต่อผมจะรอดนะเพราะว่าเสียงเอ็กโคแม่งโคตรเยอะเลยอะเอาล่ะไปละทุกคนขอบคุณที่ดูบ๊ายบาย
ฟิตไหมครับผมนี่แหละผมจะพาคุณมาประสบการณ์ในแบบนี้
ในการผสมผสานนะตรงไหนในการผสมผสานระหว่างตัว garden Pumpkin Panic Dead Rail อะไรอีกอะ แล้วก็เอเด
หนึ่งร้อยวันในป่า
เจ๋งครับพี่
ทานทานอะไรเราเล่นกันมาเนี่ยอยากผมผมอยากรู้ว่ารอบนี้ใครตัวแบกใครตัวแบกรอบเนี้ย
<laughs> กูมีแค่คนเดียว
ผมผม
อีกอีกสามคนไขว่คว้าหาคอนเทนต์อยู่
ไม่ไอ้ไอ้สาวไอ้ไอ้ไอ้คนเดียวที่แบกคือใคร
ก็ก็คนที่พูดอยู่นั่นแหละ
ไม่คือผมจะพูดว่าแบบไก่ผมก็ซื้อก็นะผมผมพูดกันนะผมมีอะไรนะไก่ผมก็ซื้อไอ้แกะผมก็ซื้อวัวผมก็ซื้อผมซื้อหมดอ่ะและอย่างหนึ่งความฮาคือผมไม่เห็นว่ามันมีแกะด้วยซ้ำผมก็เลยซื้อวัวก่อน
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่คนอื่นเขาอยากทำงานนะคนอื่นเขาทำงานผมตายอ่ะ <laughs>
ไม่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คอนเทนต์จัดจัด
แล้วเบลอ่ะไม่นะเราพูดตรงนึงนะฉันลืมไปว่าเบลอยู่ในเกมเลยเบลทำอะไรอยู่เบลในเกมอ่ะฉันไม่เห็นเลย
โอ้ผมนอนอยู่กับอ่าสหายผมอีกสามคนบนเตียงนอนตอนประมาณสองคืนแรกแล้วก็เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณทำอะไรกับคุณทำอะไรบนเตียงนอนนะ
ผมนอนกับสามสหายของผมอยู่
เดี๋ยวนอนกับสามสหายบนเตียงนอน